เอาแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zhodjang Channel อีกเช่นเคยนะครับ <laughs> เป็นแบบแฮปปี้วิวแบบล้อแฮปปี้ครับแบบวันนี้เราอารมณ์ดีครับเราก็มาเล่น Happy Wheels ว่าเราจะอารมณ์ดีหลังจากเล่นหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันใน map เล่น map อะไรดีนะ เอา map แบบนี้โอ้โหดาวเยอะต้องแบบสนุกแน่นอนครับ ต้องมาลองหน่อยแล้ว ไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้อะไรเนี่ยมาถึงก็เล่นเลยเหรอเอาเลยเหรอพัดลมหมอบครับผมเสือหมอบเสือหมอบแมนนวลแมนนวลแมนนวลไม่ได้แดกอะไรเอาผ่านเฉย ผ่านเฉย กูผ่านได้ไงวะเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรานะครับแล้วก็ขวางทางแล้วก็มีแมว ฮะ อ่ะ กูผ่านแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ฆ่าเด็กอย่างนั้นแน่เด็กน้อยผู้น่าสงสารไหนดูสิอุ๊ย คุณทุกคน ช่วยเด็กจะโดนเองอะไรเอา มาช่วยเด็กคนหนึ่งที่หน้าตาดำๆแล้วก็ ลูกตาดำๆมาช่วยเพื่อให้เด็กคนนี้นั่นมีชีวิตต่อโอ้โหเอาซะเละ หลังกูหักแล้วเนี่ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกนี่เหยียบซ้ำขอโทษทีนะหนูคือพี่ต้องไปแล้วพี่ต้องไปแล้ว พี่จิ้มตูดมันจิ้มตูดทำไมเนี่ยโอ้ยลอง เหมือนโดนเองครับ มือปล่อยเอาออกไปโอ้โหแทงซ้ำ โอ้ my god แทงซ้ำเอ้าไม่พ้นโอ้โหจิ้มซ้ำอยู่นั่นแหละ ย้ำไม่ได้แดกไปแล้วอุ้ย ขอโทษทีลุงตอนนี้ผม <laughs> มันหลังจาก โอ้ยเล่นต่อไม่ได้หลังจากที่โดน ง่ามนั้นแทงดากแล้วก็มาโดนลุงถือมีดแทงตูดอีก โอ้รอกวดคนกลาง เล่นต่อเจ็บเจ็บกูรู้แล้วเนี่ยขึ้นให้อยู่เนี่ยโอ้ มันร้องใหญ่เลยครับผม ร้องใหญ่ร้องน้อยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ซ้ำตูดตูดแทงตูดติดตูดอีกเอา ปล่อยจะขึ้นไป จะขึ้นไปข้างบนโทษทีพี่ชายอุ้ยย้ำโทษทีพี่ชาย นิ่งนิ่งก็ไว้ไม่ดีแดโอ้ ปืนใหญ่โอ้โหซ้ำอีก จะออกไปจากตรงนี้ไปแล้วโอ้ยหลังหัก ยังไม่ได้แดกไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหเก่งเก่งเก่งปั่นปั่นซอยขาซอย แล้วไหนเส้นชัยตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลทรายที่มีความหนาวที่ไหนล่ะร้อนดิทะเลทรายบ้านหนาวเหรอแล้วก็ค่อยๆทำตัวแบบ เหมือนหนอนชาเขียว หนอนชาเขียวที่แบบค่อยๆกระดื้อไปข้ามทะเลทรายนะครับ แล้วก็คืบคาน <laughs> คืบคาน คืบคานนี่โอ้โหแบบฟลิปฟลิปแล้วโอ้โหต้นนี้อย่างสูง แล้วก็ทำการโยกเพื่อแบบโมเมนตัมครับผมโมเมนตัมโยกโยกโยกเสร็จปุ๊บจุ่มเอาไปที่ใช้จุ่มอย่างนี้เอาใหม่ ปุ๊บโยกโยกโยกไปข้างล่างข้างหลังข้างหน้า flip flip โอ้โหอย่างสูงครับผมจังหวะนี้อู้ กระบองเพชรแทงตูด ออกไปสิออกไปสินี่อุ้ยเจออูฐด้วยพี่อูฐ ว่าไงครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเขาบอกว่าลอดท้องอูฐก็จะเป็นสิริมงคลนะครับผมแล้วก็จะลอดท้องอูฐไปเรื่อยๆ ลอดท้องอูฐลอดท้องลอดท้องอูฐแล้วจะลอดท้องไปได้นี่หว่า ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตัวพับเลยไม่เป็นไร หลังจากนั้นเราก็ ทำการเป็นหนอนต่อไปเข้า นึกว่าจะทางถ้ำ นึกว่าจะปากถ้ำทะเลทรายมีปากถ้ำด้วยมาแล้วก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับผมแบบช้าๆอย่าไปรีบครับพีระมิดมา พีระมิดเอ้ยเจอเส้นชัยแล้วฟลิปเข้าเส้นชัยเป็นหนอนเข้าเส้นชัยหนอน <laughs> โคตรนานกว่าจะเข้าเส้นชัย โอ้เหนื่อยแล้วก็จะมาทำการ ลีกิมฮวงครับจากลีกิมฮวงเขาจะเป็นการปามีดใช่ไหมครับตอนนี้เราก็เป็น ลีกิมฮวง <laughs> ปาใส่ลุงปาถอยหลังทำไม ปา นี่ลุงไม่โดนพ่อลุงนี่ ลีกิมฮวง ลีกิมฮวง ฆ่าทุกคนไอ้อ้วนก็ ไปแม่ยายอ้วน ยายอ้วนนี่ปลาฉลอง สุดยอดเยี่ยมเลยไปยิงเข้ารถถังไปวิ่งแล้วขาขาดด้วย โอ้โห เข้าเส้นชัยอย่างนี้กูตายดีกว่า เฮ้ย ลุง <laughs> ลุงทำอะไรอ่ะ ไปแล้วลุง สมองลุงไปหมดแล้วนะเนี่ย ลุงแบบมาถึงวิ่งชนด่านอุ้ยโอ้โหพลังแบบสุดล้นเหลือพลังสุดล้นเหลือโอ้นี่เป็นไงล่ะยิ่งกว่า นักสู้พันข้าวเหนียว <laughs> เฮ้ย นี่มันพี่ชายแล้วนี่หว่าแต่งตัวเหมือนกันเลย The Impossible นี่คือแบบ โคตรแบบ ผ่านยากโคตรผ่านยากผ่านเย็น จากที่การคำนวณแล้วต้องทำการแบบ โยก <laughs> เพิ่มโมเมนตัม เพิ่มโมเมนตัมครับผมแล้วก็ ชาร์จ โยกก่อนโยกก่อนนิดนึงนิดนึงแล้วโดดไปไม่ได้แดกหรอกนี่ไงโอ้โหทีเดียวผ่าน สุดยอด <laughs> สุดยอดเลยนะครับ Impossible อีกแล้วเราก็จะ เล่นด่านที่มันสุด แสนจะยากเย็นนะครับหลายคนแบบพี่ผ่านได้ไงเนี่ยผมจะผ่านให้ดูนะครับ โดยการ ผมจะบอกเลยว่าถ้าเล่นด่านนี้ไม่ผ่านผมวันนี้ผมไม่เลิก ผมไม่เลิกเล่นผมแบบ เล่นยันเช้าได้เลยครับ <laughs> แค่เริ่มมึงก็ไม่ผ่านแล้วเนี่ยเอาใหม่ แล้วก็ เราจะมา เพิ่งมีระเบิดตรงนี้ด้วยเลยเนี่ย โอ้ยจะโดดยังไงวะเนี่ย จะโยกโมเมนตัมก็ไม่ได้นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ไปแน่แน่ กูโยกไปแล้วโว้ย ไม่เลิกวิ โอ้โหนิดเดียวเหลือตัวครึ่งเดียว โยกเอาเพิ่มโมเมนตัมอุ้ยหุยโอ้โหสุดยอดสุดยอดแค่ปลายนิ้วแค่ปลายนิ้วเท่านั้นจากนั้นเราโยกแล้วก็หมุนหมุนหุยสุดยอดสุดยอด จะทำให้เราแบบแข็งแกร่งครับโอ้โหแข็งแกร่งขึ้นไปไม่ได้แดก โอ้ยมึงแทงทะลุแบบไม่เลี้ยงเลยนะชาร์จอีกโอ้ยไปแล้วเริ่มยังไม่ได้ปักขาหัวก็ยังห้อยโต่งเตงห้องโต่งโต่งเตงล่วงล่วง แล้วหุยหุยหุยอู้นิดเดียวหรือค่อยโต่งเตงเป็นแบบอุ้ยไม่เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเราสู้ครับเราสู้ครับสู้กับด่านสู้กับด่านสู้กับพรหมลิขิตสู้กับพรหมลิขิตไปเรื่อยๆ กูวายแล้วของกูผ่านหน่อยเถอะอยากผ่านด่านนี้โอ้โห impossible จริงๆครับ วันนี้แล้วก็หอมปากหอมคอนะครับกับเกม Happy Wheel ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยถ้ามีติชมอะไรนะครับก็ ช่วงนี้ก็ลงคลิปเรื่อยๆครับแล้วก็มาเล่น Happy Wheel ให้ทุกคนทุกคนทุกคน <laughs> ทุกคนได้ดูนะครับพอได้ดูแล้วก็จะมีความสุข เหมือนผมหรือไม่ อันนี้ไม่ทราบครับเพราะว่า วันนี้เราก็สบายใจแล้วครับที่ได้เล่น Happy Wheel คือผ่านไงถ้าไม่ผ่านนี่จะหัวร้อนกลับบ้านแต่ตอนนี้ก็ผ่านเรียบร้อยก็ผ่านหลายด่านมีหลายด่านที่ไม่ผ่านแล้วก็เลิกเล่นไป <laughs> ไม่ได้แดกหรอกไปถ่ายให้ดูเว้ยมา <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนแล้วกันสวัสดี ไปจริงนะ เนี่ยจะไปแล้ว ไปแล้วเนี่ยไปแล้ว